ผม
ดูตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
รุ่นไหนครับ
พ่อตามเลย
โอเคเดี๋ยวพ่อตามไป
พ่อขี่รถปูนนะ
โอเคเดี๋ยวขับรถขึ้นไปเลย
ไปเลย ดูไปก่อนนะ
โอเคครับ
เอ้ยโอเคเอ้ยโอเค
โอเค
โอ้ฮักแล้ว
โอเคต่อ
เสียหายแล้ว
ต่อใหม่ครับต่อใหม่ นี่รถไฟ สร้างเสร็จแล้วนะครับ ทางรถไฟของเราสร้างเสร็จแล้วครับผม อืมมาแล้ว นี่ ของเล่นของเขาครับ
เอาไปตกอันนี้ จะหลุดตึก
ของเล่นกับจูเนอร์กับพ่ออาร์เมอร์ครับผมมาแล้วครับ
จะไปยังไง เฮ้ยตกแล้ว
เฮ้ย ตกแล้ว
พ่อเอาอันนี้ออกได้ไหมอ่ะ
โอเคออกได้ครับผม